Aloha everyone, welcome to 10 Cave House of Toys EP นี้ครับผมอยู่ข้างหน้านี้แล้วตัวเบอร์เริ่มเลยกับน้องสติชนั่นเองนะเดินทางมาถึงที่ ten cave สักพักแล้วแต่ยังไม่ได้รีวิวเพราะว่ารอนี่เลยเมื่อกี้ไปดูหนังมาเรียบร้อยแล้วกับ Lilo and Stitch Live Action นะครับ 23 ปีแล้วนะตั้งแต่ภาค animation ปี 2002 ในที่สุดดิสนีย์ก็ทำ Live Action ออกมา แล้วก็บอกเลยว่าฟินสุดๆ ตอนที่ออกมาตอนนั้นนะ 23 ปีที่แล้วอ่ะไม่ได้ดูหรอกตอนนั้นกำลังวัยรุ่นนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ดู cartoon แต่เห็นไอ้ character ใน Stitch ที่มันออกมาแล้วก็ชอบเพราะว่ามันน่ารักนะเพิ่งมาดู cartoon ตอนแก่ๆนี่แหละ แล้วก็ในที่สุดได้ดู Live Action แล้ว ตอนที่ดิสนีย์ประกาศออกมาตอนงาน D23 ปีที่แล้วก็ยังแอบแบบจะเป็นยังไงนะแอบเสียวๆน่ากลัวครับ แต่นี่เลยนะ ไม่รีวิวไม่ spoil นะ แต่อยากให้ทุกคนไปดูถ้าใครชอบ Stitch นะแล้วก็ชอบดิสนีย์มันได้ feel ได้อารมณ์มากนะครับผมเหมือนได้ดูหนังดิสนีย์ตอนเด็กๆเลย และที่สำคัญก็คือเรื่องนี้ดิสนีย์เนี่ยแบบว่าให้เกียรติต้นฉบับ animation มากนะ ไม่เละเทะแจ๋วว้าว ใครมีโอกาสไปดูนะครับที่โรงน่ารักมากๆ หลายๆคนก็อาจจะงงว่าอยู่ดีๆทำไมพี่จัดเจ้าสติชมาไม่คิดกันละสิว่าพี่จะจัดนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นตุ๊กตาธรรมดาคงไม่จัดหรอกนะ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ไงแต่พอเห็นตัวนี้เท่านั้นแหละมันเป็น puppet นะครับผมนะเหมือนเป็นหุ่นเชิดใช่ไหมเขาเรียกมันขยับได้มีเสียงมี sound มีลูกเล่น action เนี่ยเขาบอกว่า100กว่าแบบเลยนะครับผมนะมันเล่นได้ไงมันสนุกแล้วก็แบบว่ามันน่ารักอ่ะก็เลยต้องจัดนะครับ มันออกมานะมีรุ่นเนี้ยที่เรียกว่า Real FX นะครับผม Real FX ก็คือเนี่ยมันจะมีตา มีปาก มีหูอะไรที่มันขยับได้ แล้วมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งชื่อ Chatty นะครับผมจะเป็นเหมือนตุ๊กตาธรรมดาแต่เป็น puppet เหมือนจะไม่มีเสียงไม่มี sound ไม่มีลูกเล่นนะตาเตอฟันเฟินเลยจะเป็นภาพเหมือนตุ๊กตา plush หมดเลย นอกจาก Stitch ก็มีนี่ด้วยนะครับ Angel ด้วยนะ แล้วก็จะมีเวอร์ชันเป็น Aloha ใส่เสื้อนะครับฮาวายสีแดงนะตัวนั้นน่ะราคาจะอยู่ 3,000 กว่าบาท แต่รุ่นเนี้ยที่เป็น Real FX เนี่ยมีน้อง Angel ด้วยนะอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวจะใหญ่กว่าด้วยแล้วก็ลูกเล่นนะเยอะกว่าราคาเนี่ยเห็นที่ไทยขายอยู่ 5,900 กว่าบาทนะครับถ้าเมืองนอกเนี่ยอยู่ตัว 100 เหรียญ 3,000 กว่าบาทบวกภาษีอีกก็ประมาณเกือบ 4,000 แล้วบวกชิปปิ้งมาบวกภาษีนำเข้าอีกนะ ราคาพอๆกันเลยเนี่ยสั่งจากอเมริกามาก็จะเป็นเสร็จ 5,000 กว่าบาทเหมือนกันซื้อที่ไทยก็ได้ เห็นมีร้านใครนะพี่ไบร์ทนักภาพ Pony TH อะไรนะที่ตึกมิกซ์จตุจักรอ่ะเขาเอาเข้ามาเยอะนะครับลองไปดูกันนะเหมือนลดราคาด้วยลองไปเช็คกับพี่ไบร์ทดูว่าของยังเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดดูรีวิวเสร็จแล้วใครอยากได้น้องสติชตัวนี้ครับมาดูกล่องกันก่อนเลยกล่อง packaging เท่เลยนะครับผมนะถ้าเกิดใครจำได้เนี่ยซีแรกออกมาเลยนะเจ้าสติชถูกจับขังเหมือนอยู่ในแบบว่าเป็นแคปซูลคุกแก้ว นึกออกไหม ก็คล้ายๆกันแต่นี่มันเป็นพลาสติกอ่อนๆ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งนะ มีฐานตัวนี้ออกมาเขียน Lilo and Stitch ข้างล่าง แล้วก็มีฝาด้านบนนี่เขียนมาอย่างนี้เป็นพลาสติกแข็งสีฟ้าก็น่ารักดี ถ้าเกิดแบบว่าเก็บกันฝุ่นไม่ได้เอามากอดเล่นไม่ได้เล่นเก็บไว้ใส่กล่องอย่างนี้โชว์ก็เจ๋งดีอาจจะแกะไอ้กระดาษข้างล่างนี้ หรือว่าไม่ต้องไปแกะไม่ต้องไปยุ่งมันอยู่แบบนี้ก็น่ารักแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดนี่เลยบอกนะวิธีเล่นต่างๆ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าตาขยับได้ปากขยับได้หูขยับได้ด้วยนะแล้วมันมีเซ็นเซอร์ที่ลิ้นที่จมูกแล้วก็ที่หัว <laughs> น่ารักมากอ่ะเออเอาละอยากเล่นแล้วไปแกะเล่นไปพร้อมกันเลยครับ let's go ตัวนี้เขาจะล็อกมาเป็นเหมือนสกรูก็แค่หมุนออกนะ ไม่ต้องใช้ไขควงหรอกใช้เนี่ยนิ้วหมุนนิดๆนึงแล้วก็ดึงออกมาได้แล้วนะครับผม 3 อันแค่นั้นเอง ฟุบเปิดฝาชึบ release 626นั่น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 ไม่ออก อ้าว โอ้ มันต้องแกะข้างล่างออกด้วย มาสไลด์ออกมาแล้ว โอเค ได้แล้วเจ้า 626 อ่ะ นี่มีคู่มือการเล่นมาให้ 1 อันนะครับผม ใช้ถ่าน 3A 3 ก้อน นี่ไงข้างหลังมันมีตัวล็อกอันนี้อยู่อีกอันนึง เราต้องเอานี้ออกมา แล้วก็ออกมาแล้ว 626 น้องสติชครับผมนะ ตัวก็โอเคเลยนะ คงไม่ใช่1ต่อ1แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับน้องลีโลเวลามันยืนก็สูงประมาณหน้าอกนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครอยากได้ตัวใหญ่ๆกอสะใจก็แบบมันมีตุ๊กตาขายเต็มเลยตอนนี้นะ มีทั้งถังป๊อปคอร์นอะไรนู่นนั่นนี่แล้วก็มีนี่ด้วย Hot Toys เพิ่งปล่อยรูปออกมานี่เลยโคตรน่ารัก เขาบอกว่าสูงอยู่ 39 เซนนะของ Hot Toys เดี๋ยววัดความสูงตัวนี้ก่อนน่าจะสูงกว่า Hot Toys นะ เดี๋ยวลองดูซิ นี่ตรงนิ้วตรงมือนี่ 30 เซน ขึ้นมาตรงนี้ถึงหูอีกประมาณ 18 เซน 48 เซน ก็สูงกว่า Hot Toys ประมาณ 10 เซนนะครับผม Hot Toys ก็ตัวเฮ้ยใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ใครอยากได้ตัวนั้นก็เป็น action figure เหมือนกันมี prop ให้เล่นด้วยก็ลองดูนะครับ ราคาไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็นี่เลยด้านหลังก็คือมันจะมีที่ใส่ <laughs> เออ มันจะมีเดี๋ยวกันนะ นี่ นิ้วนางกดแล้วตากระพริบ นิ้วกลาง โอ้ยยังไม่ได้ตัดตรงนี้มือติดอยู่ และที่ชอบอีกอย่างก็คือเขาทำเนี่ยเป็นแควกแควกเวลโครนะครับ ปิดด้านหลังมา เราก็สามารถเนี่ยปิดน้องเนาะเป็นเหมือนตุ๊กตาธรรมดาไม่ได้เป็นแบบว่า puppet บางรุ่นตุ๊กตา puppet มันแบบว่าเปิดทะลุข้างหลังอะไรเงี้ยไม่เต็มตัวก็น่ารักดีนะลายข้างหลังก็มีเย็บเนี่ยน้องมาด้วยนะครับ รายละเอียดของตุ๊กตาถือว่าสวยเลยนะนุ่มไหมตัวนุ่มนะกอดได้อยู่นะครับผมนะขนก็ฟูๆนิดๆนะแต่หัวเนี่ยจะเป็น puppet มันก็จะแข็งเป็นพลาสติกนะก็ระวังแบบว่าเด็กๆเล่นกันไปตีโป๊กก็เจ็บเหมือนกันนะครับผมนะมันจะมีโครงพวกนี้อยู่ที่เป็นตัวจุดขยับนะครับ ต้องขันสกรูนิดนึงนะครับ ฝาอยู่ที่หัวตรงนี้ใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเปิดสวิตช์กันอยู่ที่ด้านหลัง ฮัลโหลฮะ <laughs> ตื่นมาแล้วแล้วก็ aloha ทันทีเลยน่ารักเลยนะครับอ่ะมาดูลูกเล่นกันกับเจ้า Stitch ตัวนี้ Real FX ปุ่มมันจะมี 3 ปุ่มนะที่เอาไว้เชิด puppet นะครับ ด้านบนเนี่ย2อันซ้ายขวา ปุ่มซ้ายกด ปุ่มซ้ายนะครับจะบังคับหู นี่เลยกดแล้วหูก็จะลงมันก็จะร้อง ปุ่มขวานะใช้นิ้วนาง เห็นไหมตาหลับแล้วนะและอันล่างครับก็คือปากนั่นเอง <laughs> แล้วมันก็พูดภาษามันอะวนอยู่2อันนะเพิ่มแล้วนะเขาบอกว่ามันมี100 plus นะ100กว่าเสียงกว่า action เลย แต่ไม่ได้มีบอกวิธีว่าจะต้องบังคับยังไง ไม่รู้ว่าระบบมันอาจจะเรียงไปเรื่อยๆ หรืออะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองถ้าเกิดเรากดหูกับปากพร้อมกัน เหมือนเดิมปะไปเรื่อยๆ ก็ถ้าจะให้รู้สึกว่ามันพูดก็ต้องขยับปากมันพร้อมกัน3ปุ่มได้เลยนะได้ยินเสียงแจ๊บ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 ป่ะ คือตาเปิดปิดตามันจะดังอันนี้แอบไม่ชอบตรงนี้นิดนึงแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะแล้วมันก็จะดูแบบว่าเนียนกว่านะครับไอเนี่ยรุ่นนี้จะแตกต่างกับไอแชตตี้คือเนี่ยตาเป็นพลาสติก ฟันเป็นพลาสติก ลิ้นเลิ้นอะไรพวกนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็น part แข็งมีจุดขยับพวกนี้ แล้วก็นะเสียดายที่แขนมันแบบว่านะไม่มีจุดขยับนะบังคับแขนไม่ได้ถ้าบังคับแขนด้วยจะเจ๋งด้วยอันหนึ่งแล้วก็แบบนะถ้าจะให้เฟี้ยวแบบสุดๆเลยนะแบบว่ามีกดปุ่มแล้วแขนงอกมาเป็น4แขนมีหงอนข้างบนนะครับกลายเป็น 6 to 6 ได้ <laughs> ก็จะโคตรว้าวนะมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผมนี่เลยนะมีที่หัวเพชรมันได้มันก็จะ <laughs> ถ้าให้เนียนๆก็กดหลับตาหน่อย เหมือนแบบว่าเพชรมันแล้วก็หลับตา นี่ ได้ไหมอย่างนี้ อีกหนึ่งจุดเซ็นเซอร์ก็คือที่จมูกครับนี่เลย นี่ไงมันได้กลิ่นแล้วมันดม นี่อีกซาวหนึ่งแล้วนะ <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งเซ็นเซอร์ก็คือที่ลิ้น นี่ลิ้นมันจะกดลงได้ นี่เลยครับทั้ง3เซ็นเซอร์นะ คราวนี้ อยากรู้ว่ามันมีแต่เสียงร้องเหรอ มันไม่พูดเลยเหรอสติชต้องพูดได้นี่ you can talk มันน่าจะมีแบบว่าฟังก์ชันอะไรนะ อยากให้มันพูดคำว่าอะไรรู้ไหม โอฮาน่า แล้วมันจะร้อยกว่าซาวได้ไงเนี่ย เซ็นเซอร์ตรงจมูกไม่ต้องไปแตะก็ได้นะเนี่ย เหมือนเอาแบบว่า นี่ ใกล้ๆเหมือนก็เอาไปดมอะไรเล่นอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย โอเค นะนี่พยายามให้มันแบบพูดเป็นภาษาเป็นคำมันยังไม่ยอมพูดสักทีเลยนะ มันน่าจะมีนะจริงๆแล้วนะครับผม นี่ก็เอาน้องมาเล่นนะเข้า ten cave เนี่ย เดี๋ยวจะเอามาอยู่กับน้องๆหลายๆตัวเพื่อนๆนะ มีโกรกู มีเจ้ากรูด มีเจ้าเท็ดอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเดี๋ยวเวลามาแจมๆกันเนี่ยเอามาเสริมนะ เอามาเป็นเหมือนรายการเซซามิสตรีทหรือเจ้าขุนทองสมัยก่อนนี่แหละนะ มี partner ทำคลิปรีวิวแล้วดีแม้เจ้าสติช ก็โคตรน่ารักเลยนะเจ้าน้องนะครับผมนะเสียดายอย่างเดียวคือมาถึงที่ไทยแล้วแบบราคาแพงไปหน่อยเกือบ 6,000 บาทนะ ถ้าราคาสัก 3,000 กว่าบาทเนี่ยซื้อให้ลูกๆหลานๆเด็กๆเล่นกันก็สนุกดี แต่อารมณ์ทรงนี้นี่แหละเด็กหนวดเนี่ยโดนแล้วนะกลายเป็นของเล่นเด็กโตนะครับ ใครไปดูหนังมาแล้วฟินอยากได้น้องมาเลี้ยงก็ต้องเจ้าตัวนี้เลยแหละ เพราะว่ามันกวนที่สุดเล่นได้ขนาดนี้เลยนะครับเอาละเราก็อย่าลืมไปดูหนังกันนะครับที่โรงกับ Lilo and Stitch Live Action นะครับผมมันดีมากๆ very good เลยนะครับ แล้วเจอกันครับทุกคนอาหุยโฮ